บริเวณมณฑลพิธี
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ สำหรับ
เพื่อนทักทายกัน
นะครับ
สวยครับ
เชิญบนศาลานะครับ
ครับ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดบ้านงิ้ว หรือวัดศรีบุญเรือง
พี่น้องเฮานะครับ
บ้านงิ้วเฮาครับ
สำหรับพี่น้อง
มางานคารวะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวผมจะ
รองเจ้าคณะอำเภอ พระครูประภัศร์ธรรมคุณ วัดบ้านงิ้วเฮาครับผม
นะครับ
ครับ ต่อไปก็มีวัดศรีธาตุการาม บ้านธาตุทอง ตำบลธาตุทอง 1,650 บาท 1,650 บาท
ครับ ลูกพี่ครับ
วัด
เชิญครับ
โพธาราม บ้านสร้างแป้น วัดโพธาราม บ้านสร้างแป้น 1,700 บาท ชาวบ้านหนองหอย บ้านหนองหวายนะครับ ขออภัย ชาวบ้านหนองหวาย ตำบลยางเนิ้ง วัดแจ้ง บ้านหนองหวาย 1,690 บาท
งานกำลังเริ่มพิธีคารวะพระสงฆ์ เพิ่นก็เดินทาง
กับญาติโยมญาติ
อาสน์แล้วครับ
ทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ก็กราบ
คืองานบุญงานหนึ่งครับ
ครูบาอาจารย์ทุกรูป
คารวะ
ครับ ผู้เดินทางมาถึงบริเวณวัดแล้วก็
รองเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม
ทุกรูปทุกองค์ ทุกรูปทุกองค์ ขึ้นบนศาลาการเปรียญ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับพี่น้อง ผู้เดินทางมาฮอดมาถึงใหม่ๆ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องเด้อ เชิญเลย บอยเนี่ย มาฮอดมาถึงแล้ว ขณะนี้ก็เวลาไปอีกบ่โดน อีกบ่หลาย เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องได้ตั้งอกตั้งใจที่มาร่วมคารวะ เวลามาทำบุญในปีนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญคณะศรัทธาทุกท่านทุกคน หิวน้ำหิวข้าวก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อ โรงทานต่างๆ ซึ่งเพิ่นได้นำมาบริการให้กับพี่น้องนั้น พร้อมที่จะมาใจแจกกับประตูที่อันนี้เวลาเดินทางไปมา เอาหิวน้ำหิวข้าว หิวน้ำนะครับ ขอให้รับเอาจากโรงทาน ทางส่วนของทางกลางนะครับ หรือว่าญาติพี่น้องที่เดินทางมาที่นี่ ขอกราบขอบคุณญาติพี่น้องโรงทาน ผู้มีจิตใจนะครับ ซึ่งมาร่วมตั้งโรงทานในมื้อนี้ ขอจงเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพี่น้องเด้อ
ปรับไมค์ในจ้ะ
ขอสมความมาดมุ่งทุกสิ่งทุกอย่างในท่านที่บ้านไทย ตำบลนางทอง 2,170 บาท ครับ ขอกราบอนุโมทนาสาธุ เอาไป อยู่ก็ยินดี ความเจ็บจะได้ ความไข้ได้มี เจ็บได้ปวดขา ขอให้หาย ให้น้องๆ เดินทางไปมาได้สะดวกครับ สำหรับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ท่านเฮาคงจะ ครับแม่โยมเด้อ ประตูไม่ตู้ เพื่อไว้
คือ
เพื่อไว้ครับ
คารวะรองเจ้าคณะอำเภอ คือ
มานั้นแล้วก็กราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ที่เดินทางมาจากวัดต่างๆ
ประภัศร์ธรรมคุณ
ก็ขอ
อยู่วัดศรีบุญเรือง
กราบนิมนต์
บ้านงิ้วเฮาครับ
หรือว่าประตูไม่ตู้ เอามาถึงแล้ว พอได้กินได้ทาน ตั้งอกตั้งใจมาแล้ว ก็ให้มันเป็นสิ่งที่ดีให้พี่น้องเด้อ